และนะคะหลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ รวมถึงทางด้านของญาติพี่น้องนะคะก็จะเข้าสู่ช่วงของพิธีมงคลนะคะซึ่งวันนี้เราจะจัดกันที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเดชวันนี้ค่ะเราจะขออนุญาตนะคะนำนะคะหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเดชให้นะคะอ้างอิงเป็นสถานที่เรือนเจ้าสาวนั่นเองนะคะวันนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเดี๋ยวจะมีพิธีแห่ขันหมากค่ะจากบ้านเจ้าบ่าวไปสู่เรือนเจ้าสาวนะคะแล้วก็จะมีพิธีมงคลอยู่โซนด้านในค่ะได้พูดถึงลำดับการนะคะเดี๋ยวเราจะมีทางด้านของพิธีเจรจาสู่ขอจากทั้งสองฝ่าย ค่ะอ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะขอเก็บภาพบรรยากาศช่วงนี้ค่ะยิ้มนะคะ ค่ะ อ่ะ ค่ะขอภาพและช่วงนี้คือเราขยับเลิกขออนุญาตนะคะขบวนขันหมากอยู่ที่ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีตอนนี้อีกหนึ่งนาที
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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 
เคลื่อนขบวนได้เลยค่ะ
ค่ะโอเค ค่ะสาธุเมื่อนี้นั่งได้เร็วดีมากเลยค่ะ มีอย่างแน่บอกคะหนึ่งความดีค่ะสองความขยันค่ะสามความซื่อสัตย์ค่ะและสุดท้ายความหล่อค่ะ แม่ ไม่เหาแกนรอ อ่าโอเคค่ะ ค่ะคุณแม่ได้ยินกันราบอกคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ อ่าโอเค
อ่าตอนนี้เจรจากันคร่าวๆเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบครั้งค่ะ สิบครั้งเอาไว้ไหมเจ้าบ่าว เอาไหวนะคะสิบครั้งค่ะหนึ่ง
รักบิวนะ
สอง
รักบิวนะ
สาม
บิวนะ
สี่
รักบิวนะ
ห้า
รักบิวนะ
หก
รักบิวนะ
เจ็ด
รักบิวนะ
แปด
บู love บิว
เก้า
ฮักเจ้าเด้อ
สิบ
รัก
เอ๊ะผ่านได้ไหมคะด่านนี้ผ่านได้นะคะอ่า นะต้องมีต้องมียื่นเล็กน้อยนะคะไปค่ะ ด่านแรกน่ารักนะคะสองเดียวค่ะด่านนี้ทำอะไรคะ
อ่า เนื่องจากว่า เราอยากเห็นพละกำลังของเจ้าบ่าวอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้เจ้าบ่าวเนี่ยวิดพื้นให้ดูหน่อยค่ะสักสิบที
โอ้โห
แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ อยากจะให้บอกความรู้สึกเล็กๆน้อยๆให้กับเจ้าสาวด้วยค่ะ
อ๋อวิ่งเสร็จของก่อนนะ อ่ะไหวไหมคะเดี๋ยวขอพื้นที่สักนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ขยับมานิดนึงนะคะเดี๋ยวขอพื้นที่นิดนึงค่ะนี่แค่ด่านสองนะคะอ่ะนี่แค่ด่านสอง ขอเบิกตัวนะคะผู้ช่วยอ่ะขอเบิกตัวหนึ่งคนค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวเบิกตัวอ่ะค่ะ มาเลยค่ะเบิกตัวอ่ะ ขอได้ค่ะอ่ะขยับพื้นที่นิดนึงนะคะนะคะมีตัวแทนค่ะนับช่วยกันหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ค่ะ
ก็ขอสัญญาว่าจะดูแลบิวตลอดไปครับ
โอ้ นะคะสุดยอดจริงๆค่ะอ่ะให้ผ่านเลยนะคะซองไม่เอาด้วยนะ ซองเอาไหมเอ่ยอ่ะเอาอยู่นะคะอ่ะด่านนี้ทำอะไรคะผม
ลุกนั่งสิบทีครับ ลุกนั่งสิบทีครับ
ลุกนั่งอ๋อมีแต่งานเหนื่อยๆนะเรานะได้อยู่ไหมถ้าได้เดี๋ยวมาช่วยกันนับค่ะเริ่มหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบโอ้ มาค่ะ ค่ะด่านนี้ทำอะไรคะ
เจ้าบ่าวต้องเต้นท่าไก่เต้นไก่ไก่ย่างก่อนต้อง เจ้าบ่าว
ถ้าได้เดี๋ยวร้องเพลงให้เจ้าบ่าวเลยค่ะไก่ย่างให้เจ้าบ่าวเลยค่ะ
หนึ่งสองสามเอาไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่าง
เผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะผ่านไหมคะ โอ้ ให้ทำอะไรก็ทำนะคะวันนี้ ยอมได้มากนะคะอ่ะอุ๊ยด่านสุดท้ายแล้วค่ะด่านสุดท้ายแล้วผ่านง่ายไหมคะด่านนี้
ก็ไม่ทราบสิคะเพราะเจ้าบ่าวมาทีหลัง ถึงเราเราก็ต้องพิสูจน์เอวดีหรือเปล่าลูกมุดไม่ได้นะถ้าลูกมุดไม่ได้เนี่ยลูกไม่ได้กลับไปหาน้องบิวนะลูก
ค่ะให้ทำยังไงคะดูขออีกรอบนิดนึงได้ไหมคะเอาให้รอด ทดสอบเอวอ่ะโอเค นะคะถ้าพร้อมนะคะสามสองหนึ่ แปดปีมะโรงและวันนี้เราจะขออนุญาตค่ะอ้างอิงสถานที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเดชให้เป็นเรือนเจ้าสาวค่ะเมื่อช่วงเช้าเราก็ได้มีทางด้านของพิธีแห่ขันหมากยิ่งใหญ่อลังการนะคะนำทีมโดยเจ้าบ่าวหรือคุณบูมนั่นเองมาพร้อมด้วยนะคะขันหมากเอกขันหมากโชว์ค่ะเอาเป็นว่านะคะช่วงนี้ค่ะเรียกได้ว่าครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็พร้อมกันแล้ว
อยากได้เพิ่นมาเป็นบอกง่ายๆค่ะเอาแบบประหยัดเวลาอยากได้เพิ่นมาเป็นลูกสะใภ้เฮียนเฮียนค่ะก็เลยจังว่ามือนี้เลิกสังวันนี้ก็เลยขออนุญาตใส่เวทีแห่งนี้ในการเจรจาสู่ขอทั้งญาติฝ่ายเจ้าสาวเพิ่นสิว่าจังไดแนวบ่คะ
ให้สัญญาณค่ะสามสองหนึ่งสวัสดีค้างไว้นะคะอ่าถือว่าวันนี้ค่ะเราเข้าพิธีมงคลแล้วก็นอกจากทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะคะเราก็ยังมีทางอ่านให้บ่าวสาวโปรยช่วยกันนะคะเพราะยังไงสินสอดก้อนนี้ทั้งคู่ก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันดูแลค่ะค่ะจริงจังในการโรยมากเลย อ่ะอ่ะแล้วก็แบบอวยพรไปด้วยนะคะเอาละค่ะค่ะเดี๋ยวนำถาดออกเลยก็ได้นะคะค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนะคะทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะค่ะเราจะมาดูความทะมัดทะแมงนะคะในการห่อนั่นเองหรือถ้าหากว่าอนาคตท่านใดจะเป็นผู้ที่เก็บเงินเก็บทองเราก็จะดูจากตรงนี้เลยค่ะปิดอุดทุกรูอย่าให้มีรอยรั่วนะคะอุดให้มิดทุกรูเลยค่ะอ่าสินสอดก้อนนี้เราจะร่วมด้วยช่วยกันหาอ่ะตอนนี้คุณบูมไม่ขอแล้วนะคะแสดงว่าเงินทองนี่ให้คุณบิวตี้เก็บฝ่ายเดียวนะคะตอนนี้คุณบูมบอกเอาแล้วนะคะตอนนี้อนาคตเห็นแล้วนะคะคุณหนึ่งหาคุณหนึ่งเก็บค่ะอ่ะแล้วค่อยให้ทั้งคู่ค่อยๆนำไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะนำให้คุณแม่คุณบิวตี้ค่ะมอบให้นะคะคุณแม่ฤดีค่ะค่ะค่อยๆนำไปมอบให้ช้าๆนะคะค่ะเดี๋ยวค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะถือว่าเป็นค่าเลี้ยงดูนะคะที่คุณแม่นั้นได้เลี้ยงดูคุณบิวตี้เป็นอย่างดีคุณแม่แบกใส่บ่าคุณแม่ต้องลุกด้วยนะคะลุกเอียงนิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะลุกลุกให้หนูหน่อยค่ะคุณแม่จ๋าอ่ะคุณแม่ลุกยืนอ่ะ อีกนิดนึงโอ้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 ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยค่ะ ค่ะโอ้โหชนะเลิศเลยนะคะสามารถพูดคุย relax กันได้นะคะ ใช่ค่ะเอียงมือเล็กน้อยค่ะคุณบิว ใช่ค่ะ ค้างไว้ช้าๆนะคะ ค่ะ มองกล้องทั้งคู่ค่ะ สบตากันค่ะ ค่ะ เจ้าบ่าวเขินๆนะคะ
แห่งดินดันมีแม่ธรณีเป็นเก่าได้ยินผู้ขาขึ้นแล้ว มา